เคไหมคะ ชอบอยู่ไหมคะ ดีใจมากเลยค่ะ โอ้ สวยใช่ไหมคะ โชคดีวันนี้ได้แต่งหน้าแสงกลางวันค่ะ หน้าออกมาอาจจะเทานิดหน่อย <laughs> ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มายืนอยู่ตรงนี้แบบมาคอยเอ่อร้องเพลงของ BOWKYLION การที่คุณมายืนร้องเพลงแบบเนี้ยมันเหมือนทำให้ศิลปินคนหนึ่งประสบความสำเร็จวันละหนึ่งล้านครั้งเลยค่ะ เวลาที่คุณแค่เปิดฟังเพลงหรือว่าแค่ร้องเพลงของเราออกมาตอนเผลอๆนะคะ เรียกได้ว่าโบไม่เคยอยากจะต้องการความสำเร็จอะไรไปมากกว่านี้แล้ว การที่ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในเพลง แค่นั้นคือจุดที่สูงที่สุดสำหรับนักร้องคนนี้แล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของเพลงโบอยู่เสมอเลยค่ะ เชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยแหละทำให้ศิลปินหลายๆคน หรือว่า backup ก็ตาม หรือแม้กระทั่งทีมงาน มีความสุขมากๆ รวมถึงอยากที่จะทำสิ่งนี้ต่อค่ะ ทุกครั้งที่ได้แต่งเพลงก็คำนึงตลอดว่าคนฟังเขาจะเจ็บตามเราไหม คืออันนี้ในด้านที่ดีนะ หมายถึงว่าเขาจะรู้สึกตามเพลงของเราไหม แล้ววันนี้มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าทุกคนตรงนี้มีความหมายกับโบมากๆ ที่จะทำให้โบทำสิ่งนี้ต่อนะคะ และเพลงเพลงนี้เป็นเพลงเศร้ามากๆอีกเพลงหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าตั้งแต่ระยะเวลาที่โบเขียนมาจนโบได้ร้องเนื้อเพลงที่ตัวเองเขียนเนี่ย มันบอกโบในทุกครั้งที่ได้ร้องซ้ำๆไปซ้ำมานะคะว่า ความรักในชีวิตนี้ขอให้เป็นความรักที่ไม่ต้องวิงวอนหรือร้องขอมันจากใครเลยค่ะ